เรื่องที่ไพ่อยากสปอยในวันนี้ค่ะ มา2ใบ10เหรียญ10ไม้10เหรียญ10ไม้10เหรียญน่ะเห็นก็คือมันก็คือเงินเนาะมันคือเงินมันคือครอบครัวมันคือภาระ ภาระไม่ใช่10เหรียญภาระคือ10ไม้10เหรียญ10ไม้ <laughs> คืออะไรมาพร้อมกัน10 10แล้วเมื่อกี้ฉันซื้อของ ที่ CJ 1010เหมือนกัน 1,010 บาทเอ๊ะ10 10มันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างแล้วแหละคราวนี้ ข้อความจาก1010เลข10คือไพ่ Wheel of Fortune 1010เป็น20 20คือ Judgment เธอ เดี๋ยว ไม่รู้ใครจะเข้าใจกับไม่มีใครเข้าใจกับไมค์หรอก10 10 10เหรียญ10ไม้10เหรียญคือเงินจำนวนมหาศาลเงินจำนวนเยอะมาก10ไม้ก็คือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณนั้นแบกรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันกำลังจะถูกปิดจบและคลี่คลาย วิฉันใจเต้นแรงมากมันคือจังหวะของโชคชะตาเพราะว่า Wheel of Fortune 10 10เลข10อะเป็นไพ่เป็นตัวเลขที่เป็นตัวแทนของไพ่ Wheel of Fortune วงกงล้อโชคชะตา และโชคชะตานี้จะนำพาเงินจำนวนมากจำนวนเยอะมาให้คุณ มันคือสิ่งที่คุณถึงพร้อมที่จะได้รับมันแล้วไม่ว่าจะมาจากทิศทางไหน10เหรียญนะคะมันเป็นความมั่นคงเป็นปึกแผ่นจากภายใน นำพาไปสู่ภายนอกเป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูลเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญและ10เหรียญมันขึ้นมาคู่กันกับ10ไม้เงินจำนวนพวกนี้มันร่วงหล่นลงมาเพื่อให้คุณนั้นได้ไปเคลียร์ภาระอะไรต่างๆที่คุณ แบกรับมันไว้นะคะ The World คุณจะเป็นอิสระเบาชีวิตของคุณมันจะกลับเข้าสู่สภาวะที่มันเบาสบายมากขึ้นไพ่เดทความหมายใกล้เคียงกันแต่ความรู้สึกมันจะแตกต่างกันไพ่เดทคือการจบสิ้นลูปนรกวงจรอุบาทวงจรกรรม เป็นการจบเพื่อเคลียร์แล้วก็เริ่มใหม่จบค่อนข้างรุนแรงแต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมันมาคู่กัน อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกแบกมานานแล้ว10ไม้เท้านะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณนั้นได้คลี่คลายชีวิตตัวเอง จะได้กลับมาหายใจหายคอโล่งอีกครั้งหนึ่ง มันไม่บังเอิญแล้วเพราะว่า ฉันซื้อของตะเกียบใบเสร็จมันยัง1010นะหักส่วนลดอะไรเรียบร้อยแล้วว่าฉันก็ตกใจเฮ้ย แล้วนี่1010ซ้ำ2รอบมันไม่บังเอิญแล้วค่ะไม่บังเอิญแล้วโอ้ judgment เลยนะ โอ้ judgment เลยนะคะเพราะว่า1010รวมกันก็เป็น20เป็นไพ่ judgment ด้วย เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรอีกมีอะไรอีกไพ่สปอยแรงมากวันนี้ Tower Tower มันเป็นการล้าง การทลายอะไรเดิมๆ รูปแบบเดิมๆ โครงสร้างชีวิตเดิมๆ สิ่งที่มันคาดไม่คิดคาดไม่ถึง มายรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่ต้องไปฝืน ปล่อย ปล่อย หาที่หลบภัย ถ้าเป็นสถานการณ์ที่มัน toxic หาที่หลบภัย หาที่หลับ หาที่นอน หาที่ไปผ่อนคลายอารมณ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอปัญหาให้เดินออก ปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ หรือสถานการณ์อะไรก็ช่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควบคุมไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดจากบุคคลที่2ที่3ที่4ที่เราไม่สามารถไปบอกเขาให้เขาแบบ ได้ดั่งใจเราได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือเปลี่ยนตัวเอง พาตัวเองไปสู่ จุดไหนก็ได้ที่แบบ ที่มันทำให้เรารู้สึกมันผ่อนคลายอ่ะ เพราะว่า Tower เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ด้วย แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ด้วย ก่อนที่ชีวิตเรานั้นจะเข้าสู่ลูปของ ชีวิตที่มันดีขึ้น มันจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้แหละ ที่มันแบบกระแทกอ่ะ เนี่ย Death กับ Tower มาคู่กัน แล้วไพ่ The World กั้นกลาง คุณกำลังจะได้เป็นอิสระจากชีวิตที่มันดูแบก ก่อนที่จะอิสระทางกายภาพได้ อิสระจากภายใน ถ้าใครอยากรู้อิสระจากภายในเป็นยังไง ทักบ้านเขียวมาคุยกันนะคะ อ่ะ มีอะไรอยากสปอยอีก 6ถ้วย 6ถ้วยคือ 6ถ้วยเนี่ย มันมาตรงกันกับไพ่ Death แล้วไพ่นี่มันร่วงมา3ใบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูพร้อมกัน 2ใบนี้มันคว่ำอยู่ 7เหรียญ อัศวินถือเหรียญ เอ้ย 7ถ้วย 7ถ้วย อัศวินถือเหรียญ 6ถ้วยกับไพ่ Death ตรงกัน ปัญหานี้ที่คุณเจอที่คุณกำลังจะได้ยุตินี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรื้อรังมานาน นานตั้งแต่คุณยังแบบ มันเหมือนกับเป็นปมวัยเด็กของคุณด้วยที่คุณจะได้แก้จะได้คลายออกได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าถ้าคุณเคลียร์อะไรพวกนี้จบแล้วเนี่ย เหมือนคุณจะได้กลับมา พบเจอหรือได้ พูดยังไงถูกอะไพ่ Death เนี่ยมันคือการปิดจบแล้วเริ่มใหม่ การไปเริ่มใหม่ครั้งนี้ของคุณคุณอาจจะได้กลับไปสู่ พื้นที่ผู้คนสถานที่ที่มันเป็นเหมือนบ้านของใจของเรา และสิ่งที่คุณกำลังจะยุติปิดจบนี้คือสิ่งที่มันเลื้อรังคาราคาซังมานาน อาจจะมานานตั้งแต่คุณยังเด็ก ปัญหาอะไรก็ช่างปมที่มันอยู่ในเด็กน้อยคนเนี้ย ในหัวใจของเด็กคนนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไร มันกำลังจะได้ถูกคลี่คลาย และเด็กน้อยคนนี้จะได้กลับ ไปสู่บ้านของใจ ไปสู่อ้อมกอดของใครบางคนที่ เขารักคุณเหลือเกิน อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรืออาจจะไม่ใช่คนในครอบครัว อาจจะเป็นคนแปลกหน้าที่คุ้นเคยก็ได้ เป็นใครก็ได้ มันคือการเริ่มใหม่ที่อบอุ่น ปลอดภัย การปิดจบเรื่องเดิมที่มันคาราคาซังและเริ่มต้นใหม่ที่อบอุ่นและปลอดภัย 7ถ้วย สิ่งนี้7ถ้วยกับ The World มันตรงกัน มันหมายถึงว่าอิสรภาพนี้คือเป้าหมายอันสูงสุดที่คุณหวังและปรารถนา มันคือสิ่งที่คุณคิดหวังและปรารถนามา ค่อนข้างยาวนาน บัดนี้ ถึงเวลาแล้ว คีย์หลัก 10 เหรียญ 10 ไม้ 10 10 ไม่รู้มันเป็นเงินจากไหน ไม่รู้มันเป็นโอกาสจากไหนที่มันจะทำให้คุณนั้นสามารถคลี่คลาย อะไรที่คุณนั้น แบกมันตลอด แบกมันมาตลอด โดยที่คุณไม่มีโอกาส ที่จะวางมันได้เลย เพราะว่าไม่ว่าด้วยอะไรก็ช่างในชีวิตนี้ที่ทำให้เรานั้นต้องรับภาระนี้ สิ่งนี้มันจะมาคลายคุณ 10 เหรียญมันคือเงิน 10 เหรียญถ้าไม่ใช่เงินก็คือโอกาสอะไรบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตคุณนั้นมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้น แต่หลักๆภาพที่เห็นชัดก็คือเงินเป็นเงินก้อนเป็นเงินจำนวนใหญ่นะคะที่ทำให้คุณนั้นสามารถเคลียร์ได้และ Tower กับอัศวินถือเหรียญมันมาตรงกัน Tower คือการทลายโครงสร้างชีวิตเดิมๆเป็นการปล่อยให้สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้นั้นนะมันเกิดขึ้นพอมันผ่านพ้นไปแล้วปุ๊บ อัศวินถือเหรียญมันมา ชีวิตที่มั่นคงยืนยาวทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ช้าแต่ชัวร์อัศวินถือเหรียญมันเหมือนมันถึงโอกาสแล้วที่คุณจะได้รับของขวัญจากเบื้องบนที่คุณจะได้รับชีวิตที่มันมั่งคั่งและมั่นคง เพราะคุณรอได้คุณใจเย็นพอ คุณใจเย็น คุณใจเย็นพอที่คุณจะได้รับโอกาสนี้ที่คุณยังไม่ตายไปก่อน ใต้กองสำหรับ8ถ้วย8ถ้วยอยู่ใต้กองสิ่งที่สะท้อนจากภายในของเรา คุณไม่เอาจิตเอาใจตัวเองไปเกาะกับเรื่องราวที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ คุณเอาใจของตัวเองออกไปสู่ โลกที่คุณรู้สึกว่ามัน ทำให้คุณดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกมันเป็นโลกภายในอ่ะ คุณทิ้ง คุณกล้าที่จะทิ้งอะไรที่คุณเคยยึดไว้เดิมๆแล้วคุณกลับไปค้นหาสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆอาจจะเป็นจากการนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ แล้วมันเหมือนเป็นการตัดช่องเวลาที่เรานั้นจะได้เอาจิตเอาใจเราไปจดจ่อเรื่องภายนอก กลับเข้ามาหาข้างในตัวเองอยู่กับตัวเอง อย่างที่มายกำลังจะเปิดคอร์สสอนวาดรูปในปีหน้า ก็คือเป็นการวาดรูปเพื่อเข้าหาตัวเอง เพื่อการได้อยู่จดจ่อกับตัวเอง เป็นการวาดรูปเพื่อให้เรามีสมาธิถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถนั่งสมาธิได้ อันเนี้ยมันหมายถึงผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือ คุณเลือกที่จะเอาใจตัวเองออกจากสิ่งที่มันไม่ส่งผลดีต่อคุณอีกต่อไป แต่คุณนั้นพาตัวเองไปสู่โลกใหม่ ที่มันฮีลคุณ แล้วให้คุณนั้นได้ลุกขึ้นมารับโอกาสดีๆ ต่อจากนี้ 10 10 ไม่บังเอิญ